อะไรคือแรงบันดาลใจของพี่ปายทำให้พี่แต่งรถซิ่ง คะ นี่ถามดีๆนะเนี่ย ก็อะไรคือแรงบันดาลใจในการแต่งรถนะครับ ก็ผู้ชายจะให้ไปแต่งหน้าเหรอครับน้อง จะให้ไปแต่งหน้าทาคลิปแต่งผมแบบเอ้ยตัวเองก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนะ
Okay.
ก็ไม่ใช่นะผู้ชายอ่ะ แต่ก่อนผมติดเกมพอผมติดเกมผมขายรหัสเกมหมดเลยแล้วผมเอามาทำรถนะครับพอพอมีรถอ่ะมันก็ต้องแบบอยากสวย อยากอยากโก้อยากเท่กับเพื่อนเขาบ้างอ่ะนะแต่ก่อนเราไม่มีอะไรเลยนะครับ อืม แต่งรถทั้งหมดกี่บาท เกือบสองแสนครับเปลี่ยนเครื่องมาแล้วสี่เครื่องทำเครื่องไม่ต่ำกว่าสองหมื่นต่อเครื่อง เจ็บแบบจุกๆอะครับ พี่ปายมีรถทั้งหมดกี่คันครับ มีโซนิก มีเว็บร้อย มีมีโอ แล้วก็มีกระบะวีโก้ที่ขับกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็มี บี อาร์ วี เพิ่งออกใหม่คันแดงครับเจติน่าครับเพิ่งออกใหม่ นะครับ ก็สวัสดีครับผมปายเช่หนมจีนซิ่งนะครับก็ที่ผมโพสต์ Facebook ไปนะครับว่าว่าจะให้ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะอยากรู้เรื่องอะไรผมตอบทุกเรื่องนะครับ อ่าก็ไปชมกันเลย มาคำถามแรกกันนะครับ ก็พี่ขับโซนิกตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับก็ห้าปีแล้วอะครับประมาณสิบหก สิบหกประมาณอายุสิบหกปีครับ ปีนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วหก เจ็ด แปด แปด สิบเอ็ดประมาณนั้นเลยฮะยี่สิบเอ็ด ก็ขับมา ห้าหกปีนะทำโซนิกมา ทำมาคันเดียวเลยนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ละ ทำไมพี่ถึงชื่อปายเช่ครับก็ตอนแรกกับพี่ชื่อปายนะครับก็ถึงเพื่อนมันเรียกนะครับว่าเช่เช่เช่ตั้งแต่นั้นมาพี่เปลี่ยนเป็นฉายาปายเช่มาตั้งแต่ทุกวันนี้เลยครับคนได้ติดปายเช่กันถึงทุกวันนี้นะครับ ก็พี่มีรถกี่คันครับ มอไซค์มีสี่นะครับขายเป็นหนึ่งคันก็คือ เจ ไอ เอส สองจังหวะคล้ายๆแดดอะ แล้วก็มีมิโอ แล้วก็โซนิกแล้วก็เว็บร้อยนะครับแล้วก็มีกระบะคันหนึ่งแล้วก็มีรถครอบครัวคันหนึ่งนะครับ ก็กี่คันนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าคันนะครับ เอาปกเฟซผมอยู่ในคลิปพี่ด้วย พี่อายุเท่าไหร่มีแฟนไหมพี่ปีนี้พี่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับก็แฟนนะครับไม่มีนะครับเพิ่งโดนทิ้งมานะครับ ธรรมดานะโนหนึ่งก็ใครเขามีแฟนกันใช่ไหมน้องๆพี่มีรถกี่คันครับก็มีห้าคันนะครับตอบไปแล้วโอเค นอกจากโซนิกแล้วพี่ชอบรุ่นอื่นอีกไหมครับ พี่ชอบนะชอบบิ๊กไบค์นะครับแต่พ่อแม่ไม่ให้ออกนะครับมันอันตรายต่อชีวิตนะครับ อยากได้อาคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตัวพันไปเลยครับแต่พ่อแม่ไม่ให้ออกเขาให้ออกรถยนต์ดีกว่านะครับ ไม่งั้นออกไปแล้วนะฮะ พี่ปายเช่อยากมีคู่แฝดไหมครับ หมายถึงรถนะครับ ก็คู่แฝดนะครับ สไตล์พี่จะเป็นดำแดงคาร์บอนขาวนะครับ คือเราทำคันแรกเลยไม่มีใครทำตามนะครับ มันจะมีพวกรุ่นน้อง เอฟ ซี อ่ะ พี่ปายเช่แต่งยังไงก็ ก็คือเขาก็แต่งตามเรา เออ แล้วก็เขาถามมาแล้วก็บอกว่าอย่างงี้อย่างงี้สวยไหมสวยไหม แล้วก็ไม่ได้อยากให้ให้ให้เขาเหมือนเรานะ เออ เขาอยากแต่งตามเรา แล้วก็บอกเขาว่าแต่งสไตล์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ ในอนาคตพี่จะเล่นรุ่นไหนอ่ะ ถ้าไม่คลาสใหญ่นะ พี่อยากเล่น X-Max สามร้อย นะครับ อาโคยน้อยก็จะเอาอยู่ อาโคยน้อยอ่ะ เออ เดี๋ยวพี่ก็ขอให้เรียนจบก่อนแล้วกันนะ ค่อยว่ากัน ตอนนี้ทำโซนิกหัวฉีดให้สุดไปก่อน พี่เคยทำอะไรวันว่างๆครับ วันว่างๆเหรอครับ พี่ก็ขับโซนิกไป ขับรถเล่นคนเดียวนะครับ ตามธรรมชาติ ตามทะเล ตามอะไรไปนั่งคนเดียวนะครับ พี่ชอบสไตล์แบบคนเดียวชิวๆอะครับ พี่เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนนะครับ โอ้ ถ้าถ้ามีแฟนนะนะ มันก็เยอะนะ เพราะว่าเราผู้ชายอะเนาะ แต่คบใครอะพี่ไม่เคยทิ้งใครก่อนนะเว้ย โดนทิ้งตลอดเลย อันนี้เอาจริงๆ อืม ก็ไม่พูดดีกว่านะเรื่องความรักอะครับ มันเศร้านะฮะ ก็ตอนนี้อยู่คนเดียวดีกว่า พี่จะซื้อรถมาแต่งอีกคันเปล่าครับ ตอนแรกว่าจะซื้อเว็บร้อยยี่สิบห้ามาแต่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอาตังไป ซื้อร้อยห้าสิบหัวฉีด ค่อนข้างเยอะ แต่งไปเยอะ สามสี่หมื่นนะครับ โปรเจกต์นี้ อ่า ค่อยว่ากันนะครับเรื่องนั้น พี่เคยของขาดไหมครับ อืม ของขาดเหรอ เคยครับ คอมันจะแห้งๆหน่อยครับ เวลาเติมของก็จะกินเบียร์เย็นๆนะครับน้องๆ
Okay.
พี่มีใครเป็นไอดอลครับ ถ้าไอดอลนะครับก็คือ พี่เบลอิกึนะครับ ก็แกจากไม่มีอะไรเลยครับ ตอนนี้แกมีทุกอย่าง มีรถสิบกว่าคันแล้วนะฮะ ก็พี่รู้จักกับแกก็มานานนะ ออกช่องแกด้วยเบลอิกึนะครับ ก็ฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับ พี่กินเหล้าไปกี่ร้อยขวดแล้วครับ <laughs> โอ้เกิน กินเหล้าเหรอ นับไม่ได้นะครับ ช่วงนี้เฮิร์นๆนะครับ ช่วงนี้เศร้าอกหักนะครับ ก็ตามนั้นเลยฮะ ก็เยอะอยู่นะฮะ ทุกคืนเลยอ่ะน้องๆ พี่ทำคลิปกี่ปีแล้วครับพี่ปาย พี่ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยครับน้อง พี่ พี่ทำมาเดือนในเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเองนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ก็เราเพิ่งหัดทำนะครับ เอฟ ซี ขอมาพี่เลยทำนะ ไม่งั้นพี่ไม่ทำ พี่ทำรถที่ไหนครับอ่าทำร้านช่างกล้องร้อยเจ็ดสิบนะครับร้อยเจ็ดพังงาต้องสุดอะครับเอ้ยอันนี้โปรโมทร้านเลยนะ แต่ก่อนอะกล้องมันทำรถไม่เป็นเลยนะอยู่กับผมอะ มันไม่รู้จักผมตอนนั้นเนี่ยมันได้แฟน เป็นพ่อตามันเป็นหัวหน้าเจ้าของศูนย์ Honda ก็เลยไปเรียนรู้ไปอยู่กับเขาจนคุกคีตอนนี้ประกอบเครื่องให้ผมหมดเลย ประกอบเครื่องไล่สายไฟหัวฉีดทำอะไรผมหมดทุกอย่างเลยนะตอนนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเอารถแล้วก็ขับลงภูเก็ตนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยว่ากัน ส่วนรีวิวหนึ่งร้อยห้าสิบหัวฉีดอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวว่ามีอะไรอะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูว่ามีชิ้นไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ผมว่าผมมีเยอะนะผมผมลงทุนไปอาทิตย์นี้หมื่นกว่าเออเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนเรื่องรีวิวนะครับ พี่จะเป็นนายกเป้าครับ เฮ้ยน้องซื้อ ซื้อข้าวแกงไว้พี่ด้วยนะเว้ยชาดำโอเลี้ยงอะไรอะไม่หารไม่หารนะเว้ย พี่เคยเดินไล่กระทืบไหมครับก็สมัยเด็กๆกันนะเรากระทืบเขาเขากระทืบเรามันก็มี ชีวิตวัยรุ่นนะนะน้องๆมันก็ต้องมีบ้างอืม พี่เป็นรถทั้งหมดกี่คันครับห้าคันครับ รถพี่ลูกอะไรครับลูกพ่อลูกแม่ได้ไหมอ่ะ <laughs> เครื่องเก่าอ่ะ ลูกหกสิบหกนะหกหกชักเดิมถึงตอนนี้เป็นเครื่องร้อยห้าสิบหัวฉีดนะครับ ก็จะเป็นลูกหกสิบสาม ลูกเดิมนะครับแต่ใส่กล่อง เอ พี ไอ มาแล้วก็จูนหอบมาแล้วแบบอารมณ์ลูกเดิมหัวฉีดกับหกหกเครื่องคาบูครับ เครื่องหัวฉีดลูกเดิมใส่ เอ พี ไอ แรงกว่ามากความรู้สึกมันแบบมันดึงนะครับมันดึงไปหลังอ่ะเออ มันโคตรแรงมันหน้ามันตึงอะฮะอืม <laughs> ก็พี่จะแต่งอะไรอีกครับ จะแต่งอะไรอีกอ๋อ ก็ตอนนี้ซื้อขาตั้งคู่เลดขาตั้งเดี่ยวเลดมานะครับถึงขาตั้งไทเทกับขาตั้งคู่อ่ะพี่ถอดออกจะโละออกแล้วก็แคร้งสั่งมาแล้วนะครับ เป็นแคร้งแบบยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตัวตรงนี้ดีกว่ามันจะเป็นสีดำประกายนะครับแล้วก็หยอดแดงทั้งหมดเลยขึ้นตรงนี้ให้ดูนะครับอ่าสีแข้งนะครับซื้อมาแล้วสั่งแล้วแล้วก็รอใส่แล้วเออโอเค พี่ทำรถมากี่บาทนะครับโอ้ คำถามนี้ เป็นคำถามที่แต่ไม่ดราม่านะ ทำมาหลาย ก็เป็นแสนนะครับแสนกว่านะครับไม่รู้ถึงสองแสนไหมครับถ้าไม่รวมค่าช่างค่าอะไรนะครับ พี่พี่ทำรถหมดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ละเอียดเลยนะ พ่อผมมาซื้อให้ผมสองหมื่นนะครับตั้งแต่สมัยห้าห้าหกปีที่แล้วอ่ะรถมันเดิมๆซ้ำสีดำเดิมๆเลยอ่ะสีดำเดิมๆเลยอ่ะเออ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนี่โอเคเดี๋ยวผมไปตัดให้ เดิมๆเลยนะตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยห้าปี แล้วก็จะมาแปะให้อีกทีก็ตอนเสร็จตรงนี้นะครับอ่า แปะให้ ก็สำหรับเครื่องเดิมนะครับผมไม่แต่งอะไรมากนะพ่อผมไม่ให้แต่งอะไรเลยก็โดนด่าแค่ถอดกระจกก็โดนด่าแล้วเออแต่งอะไรนักหนาซื้อให้ขับแล้วเออตอนนั้นเรายังเด็กไงเราสิบหกปีอยู่เลยอะตอนนี้เรายี่สิบเอ็ดแล้วอะ แล้วก็มาพอมาอยู่ใต้นะครับผมได้มาอยู่ใต้แล้วก็ ขับ แล้วก็มาซื้อเครื่อง หกสิบหกชักเจ็ดประเก็นสองแผ่นนะครับฝาแดงที่หลายๆคนเคยติดตามช่องพี่เบลวิกือครับไปดูได้นะครับหกหกฝาแดง ถึงซื้อมาชุดนั้นนะหมื่นสี่หรือหมื่นห้าไม่รู้พร้อมท่อพร้อมหม้อน้ำอะไรเลยครับแล้วก็มีเครื่องหนึ่งเครื่อง ซี บี อาร์ ผมยกโครงยกอะไรมา แปดพัน นะครับ ก็คือมันมันขึ้นขี้เกลือหมดเลยอะทั้ง ข้างในข้างนอกอะครับผมต้องมาล้างผมต้องมาเช็ด เครื่องหกหกคาบูผมทำไป สี่ถึงห้ารอบนะครับรอบละไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน นะครับ คิดดูเลยครับแค่ค่าเครื่องผมอะยังไม่รวมหัวฉีดนะ รอบแรกอะเอาไปล้างเครื่องทำอะไรเสร็จหมด สี่พัน กว่านะล้างเครื่องลูกสูบฝาเสื้อใหม่วาล์วใหม่หมดทั้งหมด สี่พัน กว่านะครับเจ็บแบบจุกๆแล้วผมเอาไปดันโลแล้วไปพัง <laughs> แล้วก็รอบที่สองอะ วิ่งทิป น้ำหม้อน้ำแห้งเออ แบบ จุกเลยครับถ้าถ้ารถน้องๆมีแบบ มีหม้อน้ำมีอะไรน้ำมันเครื่องอะไรน้องๆต้องเช็คก่อนออกจากบ้านเลยครับหม้อน้ำนี่สำคัญที่สุดเลยนะหม้อน้ำอ่ะบอกให้พี่พังมาแล้วพี่เจ็บมากรอบที่สองนะครับ ข้อล็อกข้อ ข้อเหวี่ยงอ่ะล็อกนิ่งเลยอยู่กระบี่ ถึงให้ ถึงพวกเสียนาฏน้องนาธานอะไรอ่ะก็มาถีบให้ผมนะตั้งแต่กระบี่ครับถึงพังงาครับขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือตอนนั้นก็เอามาทำอีกก็ เจ็บเยอะเนี่ยสามรอบก็จะเกือบสองหมื่นแล้วอะรอบที่สี่ ก็มาจบที่ด้านช่างกล้อง หกสิบหกมิลนะครับก็คือผมแช่ยาวไงลูกมันโตมันแช่ยาวมันแล้วก็พังถึงเราช่างกล้องนะครับก็พังอีก <laughs> ผมขี่แบบ ก็ไม่ได้หยามนะแต่ คนมันแรงกว่ารถนะครับน้องๆ <laughs> แล้วก็มา หนึ่งร้อยห้าสิบหัวฉีดนี้ซื้อมาสองหมื่นกว่า นะครับ เครื่องอะมันสองหมื่นพร้อมชุดไฟพร้อมอะไรนะ แล้วก็กล่องอะถ้ามือหนึ่งอะห้าพันห้านะครับ เอ พี ไอ เก้าจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหัวฉีดตรงรุ่นนะครับ เก้าพันห้าร้อย เออ ก็แบบ ถึงมาทำวางนู่นวางนี่สั่งสั่งสวิตช์สั่ง อ่าถังปั๊มติ๊กอะไรแล้วก็หัวฉีด หก เค สั่งใหม่หมดนะครับเบ็ดเสร็จ สามหมื่น โคตรจุกบอกให้จุก อันนี้ยังไม่รวมค่าอะไรนอกๆนะครับก็คร่าวๆ สามหมื่น อนาคตพี่จะทำรถแว้นไหมครับ เอ่อก็อยากทำแว้นนะครับแต่ตอนนี้พี่ขอใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ อยากทำอยากทำแต่อยากทำโซนีอีกคันหนึ่ง รอก่อนนะครับรอผมเรียนจบก่อนผมอยากได้อีกคันหนึ่งจะทำแว้นอีกคันนี้ทำไว้ขับใช้งานนะครับ เบาได้เบาเรื่องกินเหล้าก็ จะเบาได้ยังไงแล้วก็ ติดก็พี่ไม่ได้ติดอะไรหรอกผู้หญิงไม่ติดหรอกติดเหล้าติดเบียร์ตรงเนี้ย <laughs> โอเค ทำไมไม่ซื้อรถเบนซ์ขับอ๋อไม่มีตังค์ซื้อเรือดำน้ำหมด อะไรของคุณครับเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะหยุดเมื่อเมื่อไหร่จะหยุดกินเหล้าถ้าไม่หยุดก็ชวนด้วยได้ครับน้องชายเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบเลยเรื่องนี้ไม่ พอจะมีตังค์ให้ยืมมาสองร้อยไหมครับ <laughs> ในกระเป๋าพี่ไม่มีเลยน้องเอ้ย ทำไมต้องขับโซนิกหัวฉีด feel การขับต่างจากคาบูไหม คาบูอะครับทำยังไงก็ไม่แรงนะ ต่อให้ใส่กล่องใส่อะไรเต็มที่เลยให้มีชักยาวๆเลยน้องลองมาขับหัวฉีดเดิมๆดูดิแล้วก็จูน เอ พี ไอ กล่องเดียวแล้วไล่สเตอร์อะ แคมไม่ต้องเลยนะของพี่เดิมๆอะพี่รู้สึกว่าคาบูอะ ลูกหกสิบสามเครื่องเดิมมันแรงกว่าหกสิบหกเครื่องเก่าคาคาบูนะหัวฉีดแรงกว่ามาก ลูกเล่นหัวฉีดเยอะกว่าแล้วมันจบแพงกว่า นะเปลี่ยนคอยไดเรกอะไรก็โอ้หลายพันแต่พี่ยังยังไม่เปลี่ยนก่อนนะครับอันนั้นเราไม่ได้แว้นสนามนะครับโอเคเอาเป็นว่าหัวฉีดแรงกว่ามาก เมื่อไหร่ร้อนเมื่อไหร่ล้อหลังจะแซงล้อหน้าครับ โหเกินไป <laughs> คำถามนะ ก็มันมันมันไม่มีทางล้อหลังจะแซงล้อหน้านะครับเพราะว่าเราขันน็อตตรงแกนล้อให้มันแน่นๆนะครับเราไม่ให้มันให้มันโยกไม่ให้มันคลายนะครับ ทำไมพี่ไปกระเจียวสั้นครับเฮ้ยรู้ได้ไงกระเจียวสั้นอ่ะเล็กสั้นขยันซอยรู้จักเปล่า <laughs> ทำไมไม่ถอดล้อหน้าครับแล้วถ้าถอดล้อหน้าแล้วพี่จะขับรถยังไงครับ รถพี่แต่งไปทั้งหมดกี่บาทครับลงเถอะครับ เอฟ ซี ตั้งแต่หกหกชักเจ็ดแล้วโอ้ขอบคุณครับที่ติดตามกันมามานานนะครับ ก็เกือบสองแสนแล้วนะถ้าทั้งหมดอ่ะแค่ค่าเครื่องสี่เครื่องเนี่ยก็ เกือบแสนแล้วแค่ค่าเครื่องอ่ะโคตรจุกอะครับยังไม่รวมอะไรแต่งที่เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งคันอ่ะ คาร์บงคาร์บอนอะไรเอ่ยเยอะนะ อันนี้ไม่ดราม่านะครับเราทำเราทำมาห้าปีเราแบบ ทำเรื่อยๆครับรวมทั้งหมดนะครับเราไม่ได้เอาอยู่ที่รถอย่างเดียวนะครับ เคยเป็นโรคเคยเป็นโรคตับแข็งไหมไม่เคยครับพอพอดีว่าคอแข็งอ่ะอืมใจก็แข็งอะครับอืมน้องๆเมื่อวานแดกเมื่อวานกินเหล้ากี่กลม เมื่อวานกินเบียร์ครับไม่ได้กินเหล้า ใครน่ารักที่สุด ก็ต้องเป็น แมวที่บ้านผมอะครับน่ารักกว่าเพื่อนแล้ว ใครสวยที่สุด หมาข้างบ้านนะครับ เรือดำน้ำกูขายใครรักวะ เรือดำน้ำเหรอเรือดำน้ำพี่จอดอยู่เนี่ยในสนามกลางพังงาครับ คุณหยบเด็กไว้กี่คน ไม่มีครับไม่มีครับตอนนี้แบบอยู่คนเดียวแล้วครับไม่มีใครเลยครับถ้ามีก็แบบ มันก็มีคนคุยบ้างนะครับคนที่เรารู้สึกดีเออมันก็มีนะ แต่ไม่กับทุกคนนะครับผมอ่ะเอ้ยผมรักใครยากนะครับ พูดใต้ได้ไหมคะ พูดไม่ได้ครับผมคนกรุงเทพคนปทุมแท้ๆนะครับแต่สำเนียงมันจะเหน่อๆหน่อยนิดนึง เมื่อไหร่จะเลิกกินเหล้าคะ ไอ้เรามันสายเดียวกันจะเลิกกินเหล้าได้ไงโลก จะมีทริปไปเที่ยวอีกไหมครับ สาระนะทริปที่แล้วพลาด ต้นปีจัดไปแล้วนะครับ สุราษฎร์ เอ่อเขื่อนราชภากับคิงคองเขาศกนะครับ สิ้นปี มีทริปให้เห็นแน่นะครับทริปใหญ่พี่จะจัดต้นปีกับ อ่าปลายปีนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ สถานที่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอเดือนธันวาดีกว่า ก่อนปีใหม่นะครับ เดี๋ยวจัดให้ พี่ตัดโซนิกไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็เกือบสองแสนนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะก็ไปย้อนดูที่ต้นต้นต้นคลิปนะครับ พูดไปหมดแล้ว จะแต่งรถเพิ่มอีกไหมครับ แต่งครับน้องชาย ก็ซื้อของมาแล้วแหละ แต่ยังไม่บอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ค่อยไปติดตามคลิปรีวิวดีกว่า โอเค พี่คิดยังไงกับคนที่มีอคติกับตัวเราบ้างครับ อคติเหรอ ก็ความคิดคนเรามันมันไม่เหมือนกันนะครับ คือเขาคิดแบบ คือเขาไม่รู้แบบภายในตัวตนเราอะ เออ ว่าเราเป็นอย่างนี้ แต่เขามองภายนอกอะเราแบบเลวเราเหี้ยอะไรอะ มันมันอยู่ที่คนอื่นมองนะ ถ้าเขารู้จักเราจริงๆอะ เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยเว้ย เชื่อพี่เหอะ อย่าไปสนใจเลยคำพูดคนอะ น้ำลายเว้ย ถึงเราเอาเก็บมาคิดมันปวดสมอง เราปล่อยไปเลย ปล่อยผ่านมาเลย ใครจะมองเราไม่สนหรอก คือเราเป็นตัวเราเองเงี้ย เรามีความสุข แล้วก็พอใจแล้วน้อง เออ จบ นะ อย่าไปคิดมาก อคติอะ ช่างมันเถอะ พี่จะซื้อรถเพิ่มอีกไหมครับ อนาคตซื้อนะครับ เรียนจบก่อน นะ เป็นรุ่นอะไรค่อยว่ากัน มีคนแอบชอบไหมคะ อืม แอบชอบเหรอครับ แอบชอบอ๋อ มันก็ มันก็ มัน มันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มันก็แบบคุยคุยกันก่อนนะครับ แอบชอบค่อยว่าอีกที ชอบกับรักอ่ะ อืม นะ คุณคิดยังไงกับเรือดำน้ำอีกสองลำครับ เฮ้ย ไม่หารนะ ไม่หาร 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 <laughs> พี่ปายเช่มีรถต้อง พี่ พี่ปายเช่มีรถกี่คันแล้วรถละ แล้วราคาเท่าไหร่ โซนิกอะครับ แสนกว่าแล้วนะ มีโอก็ไม่แต่งอะไรมาก เว็บก็เพิ่งถอดจากสามล้อไปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากรถมอเตอร์ไซค์ เมื่อไหร่พี่จะแต่งเพลงครับ ก็อยากแต่งนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสที่ที่ที่จะได้ทำอะไรครับ คือเราชอบแรปแล้วเออโยโยอะไรไงสไตล์พี่บิลลี่ที่อ่าแมกนีนิวแมกนีเซียมทำอ่ะเอออยากทำมากนะครับ ต้องรอติดตาม เออ ทำไมพี่ปายชอบใจร้ายกับเรื่องความรักด้วยคะ เฮ้ย พี่ไม่เคยใจร้ายเรื่องความรักเลยนะเว้ย แต่ความรักมันใจร้ายกับพี่มาก่อน พี่เลยเจ็บและฝังใจอยู่นะ ก็ไม่อยากใจร้ายกับใครเลยนะครับ ทางที่ดีเราไม่เราไม่ต้องเอาคนอื่นเข้ามาตอนนี้ดีกว่า แต่ผมไม่อะไรแล้วผม move on แล้วเรื่องเก่าๆอ่ะผม แบบก็ไม่ได้คิดถึงอดีตแล้วอ่ะเราปล่อยผ่านแล้วอ่ะตลอดเวลาหลายๆเดือนเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้นนะครับ นะไม่มีอะไรมากหรอก เอฟ ซี ลุงพลครับเฮ้ยคนดัง คนดังมากคนเนี้ย อยากกินปีโป้ครับป้าเดี๋ยวพี่ซื้อให้สองแพ็คเลยอืม กินข้าวมาทั้งหมดกี่มื้อแล้วครับ เอ่ม วันนี้อะวันนี้ยังนะ แต่ถ้าถามถ้าถาม ตั้งแต่เด็กอะก็ไม่รู้กี่ร้อยล้านครั้งนะครับ เออก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ปายเช่หนมจีนซิ่งนะครับคลิปหน้าผมจะมีรีวิวร้อยสิบหัวฉีดนะครับเข้าไปติดตามกันบ๊ายบาย